เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะไก้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะใช้รถบรรทุกน้ำไปแจกจ่ายให้กับประชาชน สิบสอง หมู่บ้านเพื่อใช้อุปโภคบริโภคค่ะหลังจากที่พบว่าในช่วงนี้มีฝนทิ้งช่วงทำให้แหล่งน้ำดิบผลิตน้ำประปาไม่เพียงพอนะคะ มีรายงานว่าที่อำเภอโนนสูงนั้นเริ่มประสบกับปัญหาภัยแล้งขยายเป็นบริเวณกว้างแหล่งน้ำดิบหลายแห่งแห้งขอดค่ะ ทางภาครัฐต้องนำน้ำไปแจกจ่ายเพิ่มอีกหลายหมู่บ้าน ส่วนที่จังหวัดเลยนะคะมีเกษตรกรตำบลกุดป่องอำเภอเมืองเลยที่ไถดะเตรียมแปลงนาไว้ปลูกข้าวนาปีต้องเลื่อนการเพาะปลูกข้าวออกไปค่ะเนื่องจากไม่มีฝนหากปลูกข้าวอาจเสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำจึงหันมาปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวเพื่อนำไปต้มขายสร้างรายได้นะคะ ขณะที่จังหวัดยโสธรค่ะภาพมุมสูงเผยให้เห็นสภาพแม่น้ำชีช่วงตั้งแต่ใต้เขื่อนยโสธรลงไปในพื้นที่ตำบลเขื่องคำและตำบลขุมเงินอำเภอเมืองยโสธรค่ะหลังจากเขื่อนยโสธรนั้นปิดประตูระบายน้ำเพื่อกักเก็บน้ำด้านเหนือเขื่อนให้มีปริมาณน้ำเพียงพอในการอุปโภคบริโภคทำให้ปริมาณน้ำชีแห้งขอดนะคะ โดยส่งผลดีให้กับผู้ประกอบการดูดทรายค่ะที่นำรถแบ็คโฮเข้าไปตักทรายส่งขายได้โดยไม่ต้องลงทุนใช้เรือดูดทรายค่ะ